Up till the end, no.
กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมนะครับ KNONz ครับ วันนี้คุณผู้ชมเป็นการรีวิวครับเก้าอี้ครับที่ผมได้มา ของทางด้านของ andaseat ครับเขาไม่ได้จ่ายนะแต่ว่า ผมซื้อเองครับ ก็ราคาครับก็จะเท่ากับตัว Kaiser Tuna ครับที่ทุกคนชื่นชอบกันดีครับเป็นอ่า ที่มันเป็นหนัง พี เอส ยู ครับคุณผู้ชม แล้วก็เป็นสีม่วงมั้งสีอะไรไม่รู้เนี่ยสีอะไรที่แล้วแต่คนเรียกกันไปครับตรงนี้ ก็ คุณผู้ชมครับ อ่ะ ว่ากันไปอ่ะเดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้ก็ได้อ่ะ ก็คุณผู้ชมสเปคเบื้องต้นครับของเก้าอี้ตัวนี้คุณผู้ชม ก็จะเป็นเอ่อ เป็นชื่อรุ่นครับเอาเป็นชื่อรุ่นไปเลย เป็น T Pro ทู คุณผู้ชมของทางด้านของ andaseat ครับที่ นำขายเข้ามาครับ แล้วก็ เบาะหุ้มด้วยผ้ามิเลนินนะคือมันจะระบายความร้อนดีกว่าเจ้าตัว Kaiser Tuna ครับตามอันนี้คือข้อมูลตามที่ ข้อมูลตามที่เขาบอกกันนะครับ เขาบอกอย่างนี้ครับ แล้วก็หมอนรองคอคุณผู้ชมนี่ตรงนี้ นี่ทบจับไปคุณผู้ชม มันจะแบบ นี่คุณผู้ชม มันจะยุบ ยุบ ยุบไง เนี่ยครับคือแบบ จับปุ๊บ กดปุ๊บค่อยๆเด้งเหมือนเหมือนหมอนสุญญากาศนะครับคุณผู้ชม อันนี้คือหมอนรองคอ ตรงนี้ไปหนึ่งแล้ว แล้วก็เป็นตรงนี้ครับ เป็นหมอนรองหลังและเหี่ยวโอ้ย ขี้ฝุ่น นี่ครับก็ feel feel เดียวกันครับในกดไปก็คือนิ่มอ่ะนิ่มกว่าปกติแต่ผมไม่รู้ว่า Kaiser มันไอ้นี่ยังไงนะผมยังไม่เคยใช้ เป็นวัสดุจาก memory foam เอ้ย memory foam ครับเช่นเคย แล้วก็ลักษณะของโฟมนะจะอยู่ที่ ความหนาแน่นนะครับหกสิบห้ากิโลกรัมครับ เอ็ม สาม คืออะไรวะ รองรับส่วนโค้งของร่างกายเป็นพิเศษก็คือช่วงนี้นะคุณผู้ชม อันนี้นะ ปรับระดับ ปรับระดับพนักพิงได้ถึงเก้าเอ่อเก้าสิบถึงหกสิบครับ ก็ จะปรับได้เท่านี้ครับเนี่ย เห็นไหม โค้งได้สุดยอดเลยครับ เนี่ย แล้วก็ระบบไฮดรอลิกครับปรับสูงต่ำได้ตาตามเช่นเคยเนี่ยครับ นี่ครับ นี่ครับก็ปรับสูงต่ำได้ เขาบอกว่าได้ระดับสี่นะก็คือได้สี่ระดับนั่นแหละ เลื่อนล้อครับมีอยู่ที่หกสิบห้ามิลลิเมตรครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู โครงสร้างเป็นเหล็ก นี่ครับสเปคเบื้องต้นของทางด้านของ T Pro ทู ครับผู้ชม ก็ตาม ตามสเปคครับแต่ว่าการใช้งานนั้นมันจะตอบโจทย์สำหรับ คน ตัวใหญ่แบบผมหรือเปล่าเราต้องลองดูกัน เนี่ยครับ ก็ดูวิธีการนั่งครับว่า มัน มันรองรับดีหรือเปล่าครับดูผู้ชมคือผมนั่งอย่างนี้ก็ยังแบบ ยังไม่ค่อยเต็มครับก็ยังถือว่าแบบสบายครับ เนี่ยครับยังฟรีสไตล์ได้อยู่นะช่วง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 ล่างของผมนะ แล้วก็ มันมีเขาเรียกอะไรครับระบบอะไรไม่รู้อ่ะ ที่แบบมันจะแบบสามารถโยกได้เวลาเราทิ้งตัวใช่ไหมแล้วเหมือนว่าเหมือนเราจะเหวออ่ะ ฮึบ แต่มันไม่ล้มไง คือมันแบบไปโยกเล่นได้เออ เท่อันนี้คือเท่ ก็นี่คุณผู้ชมเป็น ที่ปรับแขนครับ เขาบอกเป็นสี่ดีปรับยังไงคุณผู้ชมมาดูกัน เนี่ยครับ เอ่อ หนึ่งนี่ครับปรับเอ่อ ความกว้างความกว้างความแคบครับสำหรับวงแขนนะในหนึ่งที่แล้วนะ แล้วก็สอง นี่ครับ สามารถปรับขึ้นปรับลงได้ครับ เห็นปะ แล้วก็อันดับสามครับ ปรับความสูงความต่ำครับสำหรับคน ที่มีสรีระไม่เท่ากันครับปรับได้ ได้หลายระดับเลยแหละ น่าจะสามระดับมั้งเนี่ย <coughs> แล้วก็ ดีสุดท้ายครับดีที่สี่คือ การ ปรับซ้ายขวาคุณผู้ชมนี่หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามนี่คุณผู้ชม นี่ครับคือ เจ้าทาง T Pro ครับ T Pro ทู ของ andaseat ครับที่เข้ามา จำหน่ายให้ผู้ชมได้ใช้สอยกัน ก็คือเป็นตัวท็อปล่าสุดอะ เห็นเขาว่านะ ราคาของตัวนี้ก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับตามร้าน ค้าชั้นนำทั่วไป แต่ว่า ถามว่ามันมีข้อข้อด้อยอะไรไหมนี่คุณผู้ชม ผมว่าตรงนี้นะนี่นี่นี่ตรงนี้ คือ ปกติตัวผมอะ ปกติตัวผมก็จะนั่งแบบ อย่างนี้ใช่ไหม แล้วเหมือนว่าทางไคเซอร์ทูน่ามันจะตอบโจทย์ผมมากกว่านะถ้าเกิดนั่ง ว่า สรีระหมอนตรงเนี้ยมันจะแบบปื๊บมาโค้งแล้วก็รับหัวผมพอดีคือผมจะแบบเป็นคนนั่งเก้าอี้แบบนี้ไงถ้าเกิดนั่งเล่นเกมนั่งอะไรอ่ะ เนี่ยคุณผู้ชม ก็คือมีแค่ข้อเด่นข้อนี้แหละแต่ว่าถ้าคนสูงกว่าผมก็อาจจะ ตอบโจทย์ครับว่าดูดิเนี่ย คือไปมันก็ไปไม่สุดอะตรงเนี้ย เดี๋ยว โอเคครับรีวิวเท่านี้นะสำหรับทาง T Pro ทู andaseat ครับ ดูรอบๆ เนี่ย สวยงดงามครับตามท้องเรื่องนี่ก็ andaseat อันนี้ก็ andaseat ครับอันนี้ก็ตา andaseat ตาใหญ่แล้วด้านหลังก็มีโลโก้ของเรา เท่ๆไป ตรงนี้ผู้ชมก็ รีวิวเท่านี้ดีกว่า ก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแฟนเพจ ให้ผมด้วยนะครับเอ่อเป็นสองช่องทางครับตอนนี้ที่ทำก็มีทางของ YouTube ครับ เอ่อเอาไว้แบบ รีวิวจิปาถะอะไรเงี้ย แล้วก็ช่องที่สองครับเป็นด้านของ Facebook Gaming ครับ Facebook Gaming ก็จะ อยู่ตรงนี้ครับผู้ชม ตรงนี้ครับลองไปกดติดตามกดอะไรกันได้นะ ผมจะพากอยู่ที่ คือพากเกมช่วงเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ ครับหรือหนึ่งทุ่มครึ่งนั่นเองนะผู้ชม แล้วก็วันนี้ครับ รีวิวเท่านี้ดีกว่า เดี๋ยวมันจะยาวไปกว่านี้ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะสำหรับ คลิปนี้ผู้ชม เราดูคลิปหน้าครับผมจะมารีวิวอะไรต่อจะมีของเล่นอะไรหรือเปล่าแต่ว่าผมสั่งของมาแล้วอาจจะได้รีวิวต่อแน่ครับผู้ชม ไม่มีแล้วผู้ชมกลับลาเพียงนี้ครับผม สวัสดีครับ